คนอันนี้คือร้านกาแฟ แล้วเขาบอกมีรีสอร์ทด้วยใช่ไหม
นั่นแหละบ้านเขาเอาบ้านเขามาทำรีสอร์ท
คุณสุเมธกับคุณพายพาเรามานะ
green Square
อุ้ยคือดีมากเลย แบบร่มรื่น ดีอะ
ชื่อร้านอะไรวะ ลืมชื่อ
ทุกคนโซนเนี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือนบ้านพักอะค่ะ เมื่อกี้พี่เจ้าของพาไปรีวิวดู แล้วก็โซนนี้จะเป็นคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
จะเป็นคาเฟ่ อุ้ยเขาเอาเหมือนแบบอุปกรณ์ไฟฟ้ามาทำอะใช่ไหมพี่เมธ แล้วเขาก็มีออ t ติมัสพรามด้วยนะ เฮ้ย ลูกชายเขาเป็นช่างไฟฟ้าปะวะ
เขามีลูกถ้วย
เนี่ย เออ เป็นไฟฟ้าหมดเลยอะ ว้าว คำซามิดา คำซามิดา
ตกบันไดเถอะ
ออบจอบอีก
เชิญครับเชิญครับ
thank you
ลองมาแล้ว
ว้าว
เชิญสั่งค่ะ
ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรวะ ธีมมันเหมือนแบบย้อนยุค ขออนุญาตถ่ายรีวิวนะคะ <laughs> ธีมมันจะเหมือนแบบ ย้อน
ร่วมสมัยร่วมสมัย
ร่วมสมัยเหรอ แล้วเขาก็จะเอาแบบ เหมือนเป็นอุปกรณ์
นั่งนี่ไหมนิ่มๆนี่ไหม
อ่ะได้ได้
อันนี้ อันนี้ของกินแท้ปะเนี่ย
แค่ ปลอมตี ปลอมนู่นของแท้อยู่นู่นในตู้นู่น
รับอะไรก่อน สั่งก่อน
สั่งก่อน ดี เอ็น เอ
อะไรอร่อยคะมัทฉะ มัทมัทฉะอันนี้คืออาหารที่ทำเองหมดเลยไหมคะ
ใช่ ทำเองนะ น้อง
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ ครัวซองนะ homemade ครัวซอง homemade อันนี้จะเป็น คืออะไรวะ บาเกลคืออะไรวะ
เป็นอิตาลี
เป็นอ่าขนมปัง
ใช่ไหม
เป็นเป็นเบเกิลครับลูกค้าตัวนี้
อ๋อเบเกิล
แล้วเขาจะหนึบๆนิดหนึ่งตัวนี้จะเป็นอ่ากระเทียมครับ
อันนี้คือชิ้นหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็น plain ธรรมดาหนึบๆแล้วก็เสิร์ฟกับครีมชีสจะออกมันๆเค็มๆนิดนึงครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ cheese roll ไม่สั่งลดน้ำหนักอยู่
เอาเมื่อวานยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Rich Food Cake มันมีเมนูไหนที่แบบคนที่กำลัง diet กินได้ไหมคะ
ไม่มีเลยออกนอกร้านเลย นี่ม้าม้าหมานี่ม้าหมาลุกเนี่ย
คุณมันเดี๋ยวเราจะไปคิดว่าเมนูแบบไหนที่จะลดน้ำหนักได้ ว้าว
ยังคิดถึงงานเลย